สบายดีนะพี่น้องวันนี้ก็สิมาหาหน่อไม้คือเก่าเนาะกะตั้งใจว่าสิมาหาลินลินกะเห็นอะไรกะหากะหมาเนาะสวยสวยละเห็นนอนนึ่งนะตอนนี้นะนี่อยู่ป่าไผ่โค้งๆหานี่แหละว่าสิมาหาลินลินเพอมันแรงแหงเนาะนี่นี่นะพอได้แกงเนาะโอ้ไก่กองไก่นี่พี่น้องขอโทษนะขออภัยนี่เนาะนี่มาสิมาซับกันเลยเรียบร้อยโอ้มันจะเกาะเจ้าแดดนะพี่น้องมันแรงแห้งเป็นยังไงนี่นะแรงแห้งเนาะมันเคมันก่อเคี้ยวนี่เลยนี่นะตะเคี้ยวนะเขาก็สีซับคือกันตัวนี้กันเลยนี่ป่านี่เนาะเพราะว่ามันสีพอแกงน้อยค่ะสิแกงตอนแหลงเนี่ยมันเชิงเนาะนี่ <laughs> นอนหน่อยหนึ่งตื่มกัน มาแบบไม่ตั้งใจนะมีแต่ทุ่งใส่ทุกอย่างเลยกะสิเห็นอีนอนอนอตะปูดบอกก็ตามนั่นนะบ้างนะคิ้วๆนะเราก็สิไปเวนเบิ่งเนาะว่ามันซับได้หรือบ่นี่เวนมาได้เนาะหน่อไม้ของเขาก็สิพูดแหละเวนมาได้กับหน่อไม้ของเขาก็อยู่ปลายเชฟเนาะแต่มันซับหญ้าเนาะก็เลยซับก่อนนะนี่นะตะปูดน้อยนึงเนาะ <laughs> นี่ซับผิดพลาดเนาะนี่นะนี่ผิดพลาดแหงได้แต่ปลายเนาะอากยามันตื่มกันเพราะว่าหน่อไม้อึดแหงเลาะไปเลาะมาก็เห็นเนาะเห็นหน่อไม้กระเจ้าเนาะหน่อไม้กระเจ้านึ่งเป็นกินอยู่พุ่นแหละโอ้เขาเจ้ากระเจ้าแดดนะพี่น้อง โอ้ทางกระเจ้าแดดทางแมงกินเนาะนี่ ไม่ได้ซ้ำเนาะ เอาเอาไปเพื่อเลอะเนาะ บางทีมันมีพอแกงเขาก็เกาะเสื้อ แล้วเขาก็ตา <laughs> ทงยางของเราเลย จุ๊บ โอ้ตัวนั้นนะเนาะ มันเหวแล้ว เห็นอีกแล้วเนาะแรงน้อยนึง ตัวนี้ก็กระเจ้าแดดอีกกัน แบบเลยเนาะ มันแรงของเราพี่น้องนี่ฝนตกเลย พี่น้อง พี่น้อง รอไปรอมากันเนาะ ได้เท่านี้เนาะหอบดอนเนาะแต่ก็ไม่ได้ถ่ายคลิปเบิ่งเนาะมันไม่ได้ ก็มาเห็นหน่อไม้ของแม่นี่ หน่อไม้ของแม่ก็สิเป็นหน่อไม้ไปบ้านเนาะสิมาหาลักก่อน นี่บอกแกงเนาะ เห็นแล้วก็เลยสิเอาเลยสิ สิงอเลาะเนาะมันแดด โอ้โห สับแต่ข่าวหรือว่าแกงหม้อใหญ่เติบได้นี่นะ มาเอากันเลย โอ้โห นี่แม่นนี่แม่นนี่แม่น ได้มาอีกแล้ว มาฮอดตอนนี้ก็เห็นอีแล้วพี่น้อง อ่ะสีโคกมาจักหน่อยนะ นี่เนาะ มันจะปลายตัวนี้ โอ้โห โอ้โห โอ้โหขาวขาว ขาวขาว เราต้องไปซับข้างนั้นเนาะ ซับข้างนี้ได้ ซับข้างนี้ง่ายเนาะ นี่มาข้างนี้นะ สีสับมันจากน้อย นี่หอแล้ว บุหมดเลย เรียบร้อย อุ้ยหน่อขาว แต่เป็นหน่อน้อยนะ ลงมาอีก นี่เห็นไหมใกล้ขึ้นมานะ ตอนนี้เขาก็ว่าเห็นหน่อไม้อีกแล้วนี่ กำลังแตะโอ้หน่อไม้ ความสู้ชีวิตนะพี่น้อง ฝนมีตกก็อ้อนี่ ไม่น้อยเนาะ ไม่น้อยเขาก็มีปลานีเนาะ นี่นะ กระเจ้านะ แต่ไม่เป็นเพอเอา เติมกัน ก็ตอนนี้ก็เอามาหอนเหือแล้วเนาะเอาสิเอา สิเอาหน่อไม้ที่ว่าเราไปซับแต่อือแต่ <laughs> เพิ่งเนาะได้พี่ลายพอได้อันแกงน้อยนี่ นี่นะ
บุกเข้าเหรอ
เออ นี่ตัวนี้เป็นหน่อไม้ที่ว่าเรารักแม่เนาะ หน่อไม้ที่เราไปลักกอของแม่นี่ก็เป็นหน่อไม้ที่เรา หาเองนี่นะ โอ้ยฉันไม่ไปรักของแม่ก็ไม่พอแกงเนาะพี่น้องนี่ แต่อุกนี่นะโอ้ยแรงกระดักกระดอนเอาหน่อไม้ที่เสือมาเกิดดิ
คันคันอีคันติ๊กหาน่ะมีพอแกงนะคันเล่หาน่ะเออ
นี่ดิ ขันน้องค่อยหาน่ะพอแกงแน่นอน ถึงขั้นไปลักหน่อไม้แม่กับโพดโหดขจริง อะไรขอไผ่